ครูเป็นคำที่เราได้ยินกันจนคุ้นหู แต่ความหมายที่แท้จริงของคำว่าครูนั้น มีน้อยคนนักที่จะทราบว่าคืออะไร คำว่าครูมีรากศัพท์มาจากคำว่าครุ ในภาษาบาลี แปลว่าผู้สั่งสอนศิษย์ แต่มีความหมายอีกในหนึ่งว่า หนัก ซึ่งเป็นความหมายที่สะท้อนถึงภาระหน้าที่อันหนักอึ้งของครูที่มีต่อสังคมและชาติบ้านเมือง เพราะครูคือผู้ถ่ายทอดความรู้ ความคิด และขัดเกลาจิตใจให้เด็กๆ ได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี ผู้เป็นครูที่แท้จริงนั้น ต้องมีความเมตตากรุณาต่อศิษย์ พร้อมอุทิศตนเพื่อสั่งสอนและช่วยเหลือศิษย์เสมอ ชาวไทยจึงถือว่า ครูเป็นผู้มีพระคุณที่อบรมสั่งสอนศิษย์จนได้ดี สนับสนุนรายการโดย สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา